สวัสดีครับ คลิปนี้รีวิวหลอดไฟอัจฉริยะ Smart Matter LED นะครับ จาก ZEMISMART ซึ่งหลอดไฟรุ่นนี้นะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นผมนำไปเป็นอุปกรณ์ในการทดลองในคลิปก่อนหน้านี้มาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันว่าหลอดรุ่นนี้มีความพิเศษยังไงบ้างนะครับ มาดูสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ใช้ขั้วหลอด อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็อายุการใช้งานประมาณ หมื่นห้าพัน ชั่วโมงครับ สามารถปรับอุณหภูมิของสีได้ครับ ปรับความสว่างนะครับ ให้แสงแบบ อาร์ จี บี นะครับ คือเป็นสีต่างๆ หรือว่าเป็นสี Cool Light Warm Light ปรับได้หมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็น ชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ตัวนี้ให้พลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ เจ็ด วัตต์นะครับ แรงดันไฟฟ้าที่ใช้ก็ตั้งแต่ แปดสิบห้า ถึง สองร้อยหกสิบห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ เช่น สั่งงานด้วยเสียงครับ สั่งงานผ่านแอป ครับ ตั้งเวลาปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับสีได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ มาดูหลอดไฟครับ แกะมาอันดับแรกเราจะเห็นเป็น คิว อาร์ code เป็น Matter คิว อาร์ code นะครับ ก็เป็น หลอดประเภทที่ ใช้ Matter protocal นั่นเองครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหลอดนะครับ ซึ่งรูปทรงตัวหลอดเนี่ยมันจะต่างจากหลอดไฟที่ เราเคยเห็นก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีความ เว้าความมนที่ต่างไป ถ้าเป็นหลอด รุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆทรงแบบนี้นะครับ อันนี้หลอดก็จะเป็นทรงเว้า แปลกๆนะครับ แปลกตาไป อันนี้ก็จะมีรุ่นบอร์ดครับ ซี เอ็ม แอล สอง นะครับ เจ็ด วัตต์ อาร์ จี บี บวก ซี ดับเบิลยู ครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์เป็น คิว อาร์ code ของ Matter มาให้หนึ่งจุดนะครับ คือจะเป็นโค้ดเดียวกันนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ก็จะมีคู่มือมาให้ด้วย ที่คู่มือก็จะมี คิว อาร์ code ให้อีกหนึ่งจุดนะครับ รวมแล้วเป็น สาม จุดก็เป็น คิว อาร์ code เดียวกันนะครับ สำหรับเราจะ add เข้ากับ Ecosystem ที่รองรับ Matter นะครับ ที่เราใช้อยู่ว่าเราจะใช้ระบบไหนนะครับ ซึ่งหลักๆก็จะรองรับทั้ง Google Home นะครับ Samsung SmartThings แล้วก็ Apple Home นะครับ สามารถใช้ได้ครับที่รองรับ Matter นะครับ ซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยครับ จะต้องมี Matter Hub นะครับ ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ด้วยนะครับ ส่วน ZEMISMART เนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกับแอปพลิเคชัน Tuya หรือว่า Smart Life นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถเชื่อมต่อโดยตรงเข้ากับแอป Smart Life หรือว่า Tuya ได้ แต่เราสามารถแชร์อุปกรณ์จาก Matter ไปใช้กับ Smart Life หรือ Tuya ได้ในภายหลังนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าขั้นตอนมันจะต้องทำยังไงนะครับ อันนี้คือภาพรวมของตัวหลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ ตัวนี้ขั้วหลอด อี ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ใส่ที่ขั้วหลอดแบบนี้นะครับ นี่ก็คือวงจรพื้นฐานนะครับสำหรับหลอดไฟก็มีสวิตช์สำหรับควบคุมนะครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กเลย สำหรับอุปกรณ์ Smart Device ที่เป็น ใช้ Matter Protocol นะครับ ก็อย่างหลอดตัวนี้ก็คือทำงานบนพื้นฐาน Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ก็คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยยังต้องอาศัยสัญญาณ Wi-Fi อยู่ เพียงแต่ว่า เราไม่สามารถ control โดยตรงนะครับ คือเราต้องผ่าน Matter Protocol ซึ่งจะมี hub ที่เป็น hub ของ Matter เนี่ยเป็นตัว สื่อสารกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปมาดูวิธีการเพิ่มอุปกรณ์เข้ากับ Ecosystem ที่เราจะใช้งานบ้างนะครับ ก็มีหลาย Ecosystem นะครับที่รองรับอุปกรณ์ Matter นะครับยกตัวอย่างเช่น Google Home ครับ ซึ่งการที่เราจะ add อุปกรณ์ Matter เข้ากับ Google Home ได้ Google Home ของเราก็ต้องมี Matter Hub ใช้งานอยู่ด้วยนะครับ สำหรับ Google Home อุปกรณ์ที่เป็น Matter Hub แล้วก็น่าจะหาได้ง่ายที่สุดก็คงจะเป็น Google Nest Mini นะครับ วิธีการเพิ่มอุปกรณ์นะครับ อันดับแรกให้เราตรวจสอบก่อนว่า มือถือของเรานะครับ เชื่อมต่ออยู่กับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับมาที่แท็บอุปกรณ์ครับ แตะเพิ่มอุปกรณ์ เพิ่มอุปกรณ์ใหม่ ครับ แล้วก็ถัดไปครับ ตัวหลอดนะครับ ให้เข้าโหมด Pairing โดยการกด สวิตช์ปิดเปิด ห้า ครั้งติดต่อกันนะครับ ครับ ตัวหลอดจะกระพริบเป็นแสง cool light แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาหลอดออกไปก่อนนะมัน กวนหน้าจอนะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้หลอดอยู่ในโหมด Pairing นะครับ ที่ Google Home นะครับ เราเลือกอุปกรณ์ Matter นะครับ จากนั้นก็เปิดกล้องครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่มากับอุปกรณ์ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ยอมรับ โอเค ตอนนี้หลอดไฟเปลี่ยนสีนะครับ จาก Cool Light เป็น Warm Light ก็คือบ่งบอกว่าตอนนี้เชื่อมต่อกับ Matter ได้แล้วนะครับ แล้วก็กำลังเชื่อมต่อเข้ากับ Google Home โอเค เชื่อมต่ออุปกรณ์แล้ว เสร็จสิ้น ต่อไปก็คือเราจะเลือกให้อุปกรณ์หรือว่าหลอดไฟของเราอยู่ตำแหน่งไหนของบ้านนะครับ ก็อาจจะแยกเป็นโซนเป็นห้องไปก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็น Workplace ต่อไปเราก็ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่ออุปกรณ์อาจจะเป็น เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้ หลอดไฟ Matter ของเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แตะเข้าไป มันก็จะเป็นการควบคุมนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถปรับ ความสว่าง ปรับ อุณหภูมิของสีต่างๆได้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปในโหมดที่เป็น โหมดสีสันต่างๆก็ได้ สามารถปรับได้เลยครับแบบนี้ ครับ โอเค ครับ ต่อไปนะครับเรามาดูอีกหนึ่งข้อดีของ Matter นะครับ ก็คือเราสามารถ แชร์อุปกรณ์หรือว่าหลอดไฟดวงนี้ไปใช้กับ Ecosystem หรือว่าแอปอื่นๆได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ รูป การตั้งค่าเนี่ยนะครับ ในนี้นะครับจะมีเมนู แอปและบริการ Matter ที่ลิงก์นะครับ ก็จะมีรหัสผู้ให้บริการอยู่ ตอนนี้นะครับที่หลอดไฟหรืออุปกรณ์ Matter ของเราลิงก์อยู่ก็คือ Google Home นะครับ Google Assistant นะครับ ทีนี้เราอยากจะเพิ่มไปใช้กับ Ecosystem อื่นหรือแอปอื่นๆนะครับ ก็ให้แตะที่ลิงก์แอปและบริการ ตัวหลอดไฟก็จะมีการกระพริบบอกแบบนี้นะครับ ว่าอยู่ในโหมดที่กำลังจะแชร์ไปสู่ Ecosystem อื่น ก็จะมีอยู่สองกรณีนะครับ บาง Ecosystem จำเป็นจะต้องมี Matter Hub อยู่ด้วยนะครับ บาง Ecosystem ไม่ต้องมี Matter Hub ก็ได้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น SmartThings เนี่ยนะครับ ถ้าเราจะลิงก์หลอดไฟหรืออุปกรณ์ Matter ไป ใน SmartThings ต้องมี Matter Hub อยู่ด้วยนะครับ เช่น SmartThings Hub เป็นต้นนะครับ ส่วน Tuya Smart หรือว่า Smart Life เนี่ยนะครับ อาจจะไม่ต้องมี Matter Hub อยู่ด้วย ยกตัวอย่างกรณีนี้นะครับ หลอดไฟของ ZEMISMART เนี่ย เข้าใจว่าชิปอาจจะยังใช้เป็นชิปของ Tuya อยู่เป็นหลักนะครับ เป็นทุนเดิมอยู่ แล้วก็เป็นชิป Tuya Wi-Fi นะครับ เพราะเราคุ้นเคย ZEMISMART ใน การใช้งานกับ Smart Life กับ Tuya ดังนั้นเวลาเราแชร์อุปกรณ์ไปเนี่ย อาจจะใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้ทุกอุปกรณ์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ไป Smart Life นะครับ โอเค ใช้เวลาพอสมควรครับ ตอนนี้หลอดไฟ Matter ของเราก็เข้ามาที่ Smart Life แล้วนะครับ นะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีรหัสผู้ให้บริการขึ้นมานะครับ ก็เป็นโค้ดของ Smart Life แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มกันอีกสักหนึ่งบริการนะครับ ผมเลือก SmartThings นะ ก็จะเป็นการแชร์อุปกรณ์จาก Google Home ครับ ไปสู่ SmartThings นี้กับ Samsung SmartThings นะครับ ผมจะลอง สั่งงานนะครับ ปิดเปิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับ สีต่างๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดหลอดไฟหรือ ก็ปรับสีต่างๆนะครับ สามารถปรับได้เช่นกันครับ นี้เรียบร้อยนะครับ สาม Ecosystem นะครับ กับหลอดไฟแค่หลอดเดียวนะครับ Google Home Samsung SmartThings นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดู Smart Life กันหน่อยครับ ให้ดูแป๊บๆ อันนี้ครับ นี่ฮะ ก็ สีก็จะเป็นสีเดียวกันที่เราปรับไว้กับ SmartThings นะครับ ก็จะเป็นสีเขียว เรากลับมาดูที่ SmartThings ฮะ SmartThings ก็จะเป็นโทนสีเขียวใช่ไหมครับ Smart Life ก็จะอยู่เป็นโทนสีเขียวอ่ะผมลองปรับเป็นสีแดง SmartThings ครับ ก็จะไปอยู่ในโทนสีแดงเช่นกันนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ Google Home ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มอีก หนึ่ง Ecosystem นะครับ ผมจะ ลิงก์ไปที่ Home Assistant ครับ เลือกเป็น Home Ad ใน Home Assistant เราก็ต้องเอ่อถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ที่เป็น Matter Hub นะครับ ก็ต้องติดตั้ง Add-on Matter Server เข้าไปนะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปตัวอย่างไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ add เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ไปดูที่ Device and Service ครับ ที่ Integration Matter ครับ ก็จะได้เป็น Matter Device ตัวนี้มาครับ ตัวนี้ไฟเนี่ยสีเดียวกันเลยครับ เป็นสีม่วงนะครับ ปรับสีได้ โอเคเลย แล้วก็ไปดูใน Google Home ครับ ตอนนี้ลิงก์อยู่ สาม สี่ แพลตฟอร์มเลยนะครับ สี่ Ecosystem นะครับ Google Home Smart Light นะครับ Samsung SmartThings Hub แล้วก็ Home Assistant ครับ หนึ่งหลอด สี่ Ecosystem ครับ ก็เชื่อมต่อด้วย Matter Protocol ครับ โอเค ตอนนี้แอปผมช้าไปเลยครับ <laughs> Google Home เดี่ยงครับ อ่ะ ขอลองใหม่นะครับ ตอนนี้อยู่สีม่วงเนาะ มาที่สีเหลืองกันแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็ไปดูที่ Home Assistant ครับ ไม่เป็นสีเหลืองแล้วนะครับ สามารถความสว่างได้นะครับ ก็ไปที่ สีออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับ แบบนี้ นี่ครับ ที่ Home Assistant ก็ออกสีม่วงน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองไปดู SmartThings ครับ SmartThings ก็ไปด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้ว Smart Light ล่ะ แต่มันก็มีเงื่อนไขหรือว่าข้อยกเว้นนะครับ ก็คือถ้าเราตัวเนี้ยเป็นของ ZEMISMART ก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราเอามา add เข้ากับ Smart Light โดยตรงเนี่ย ทั้งๆที่ใช้สัญญาณ Wi-Fi สองจุดสี่ ในการสื่อสารเนี่ยนะครับ ไม่สามารถ add กับ Smart Light หรือว่า Tuya โดยตรงได้นะครับ ต้องไปลิงก์กับนะต้องไป add เข้ากับ Matter ก่อนนะครับ แล้วก็แชร์มา Smart Light เนี่ยทำได้นะครับ เท่าที่ผมทดลองนะ กับอุปกรณ์ประเภทอื่นไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ทดลองแค่ของ ZEMISMART ก็คือมีหลอดไฟตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกชิ้นที่ผมรีวิวไปแล้วก็จะเป็นตัว Inline Module Switch ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นสองแก๊ง ก็จะเป็น Matter เหมือนกันนะครับ ลักษณะการแชร์ก็น่าจะทำเหมือนกันเนี่ยแหละครับ มีหนึ่งข้อสังเกตฝากไว้ทิ้งท้ายสำหรับคลิปนี้ครับ เท่าที่ผมทดลองในคลิปนี้นะครับ หลอดไฟ Matter นะครับ กรณีที่เราจะนำไปสร้างคำสั่ง Automation ต่างๆนะครับ กับ Ecosystem ที่เราใช้เนี่ย Ecosystem นั้นๆ จะต้องมี Matter Hub อยู่ด้วยครับ ทั้ง Google Home นะครับ แต่เราต้องตั้งเมนูเป็นภาษาอังกฤษนะสำหรับ Google Home สามารถสร้าง Automation ได้ Samsung SmartThings กรณีเรามี SmartThings Hub สามารถสร้าง Automation ขึ้นมาใช้งานได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Home Assistant นะครับ ก็สามารถสร้าง Automation กับอุปกรณ์ Matter ที่เราแชร์ไปได้ครับ ยกเว้น Smart Light ครับ ที่ผมแชร์ไปเนี่ย มันแชร์ผ่าน Direct Wi-Fi นะครับ ใช้งานได้ครับ แต่ไม่สามารถนำไปสร้าง Automation ใน Smart Light หรือว่า Tuya Smart ได้ นี่ก็เป็นข้อสังเกตนะครับ ดังนั้นใครที่จะเริ่มนะครับ หรือว่าศึกษาอุปกรณ์ที่ทำงานบน Matter Protocol เนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆคุณต้องมีอุปกรณ์ที่เป็น Matter Hub อยู่ใน Ecosystem ที่คุณจะใช้งานนะครับ ในส่วนของ Apple Home นะครับ ผมไม่ได้ทดสอบต้องขออภัย เพราะว่าปัจจุบันผมไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple อยู่นะครับ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสได้ทดสอบกับ Apple Home ผมจะนำมาอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม iProDIY ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ